เขาเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในตุรกี เมียต้องเป็นคนอายุ 18 ปีเสมอ เขาเปลี่ยนภรรยาเป็นคนที่ 4 แล้ว เมื่อเขากำลังจะเปลี่ยนภรรยาเป็นคนที่ 5 เขาล้มละลายในชั่วข้ามคืน สิ่งที่รอเขาอยู่คือความหนาวเย็น ใจคนเปลี่ยนง่าย ภรรยาเก่าทิ้งเขาไป และไปตามศัตรูของเขา วินาทีที่แล้วแฟนสาวยังติดใจเขาอยู่เลย วินาทีต่อมาก็กลายเป็นศัตรู ก่อนที่ไปยังเยาะเย้ยเขา เขาเคยอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ 800 ตารางเมตร ตอนนี้เขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็ก 80 ตารางเมตร ตอนรวย ล้อมรอบมีแต่เลขาวัย 18 ปี ตอนนี้มีเพียงผู้หญิง 80 ปี เมื่อเขายากจนภรรยาเก่าไม่มาเยี่ยม มีแค่ลูกยอมอยู่กับเขา เขายังพยายามที่จะใช้ทัศนคติที่ดีต่อชีวิต ขอให้เพื่อนช่วยหางานให้ แต่ไม่ได้อะไร เพื่อนดูห่างเหินมาก ปฏิบัติต่อเขาเหมือนคนแปลกหน้า เขาล้มละลายแล้ว คงอยากกู้เงิน ผมไม่ให้เขายืมเงินหรอก เขาพยายามโทรหาเพื่อนเก่าอีกคน แต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม ชีวิตช่างโหดร้ายเหลือเกิน เขาได้แต่นั่งนึกย้อนวันวาน วันนี้มีเก่าอาลีมาหาเขา บอกว่าอยากมาเยี่ยม ยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูก และเชิญเขาไปงานวันเกิดลูกชาย ชายชราตกลงอย่างมีความสุข แต่หลังจากที่อาลีจากไป เขายืนร้องไห้เงียบๆอยู่ตรงมุมห้อง เขาโทษตัวเองที่ไม่สามารถให้ลูกชายมีชีวิตที่ดี ใกล้ถึงวันเกิดของลูกชาย เขากำลังจะเข้าเมืองเพื่อซื้อของขวัญให้ลูกชาย เขาลังเลเมื่อต้องใช้ค่ารถ 150,000 สุดท้ายก็ซื้อตั๋วรถเมล์ 15,000 นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเบียดเสียดกันบนรถเมล์ไปที่ร้านขายเครื่องประดับและพบว่าไม่มีเงินซื้อ เขาต้องเอาบัตรเครดิต2ใบออก และจ่ายผ่อน3 ปีเพื่อซื้อของขวัญให้ลูก เห็นของขวัญชิ้นนี้ แม่ยายบอกว่ามันถูเกินไปไหม โชคดีที่อาลีช่วยบอกว่าความหมายสำคัญกว่า ชายชราพบว่าลูกชายเป็นไข้ หลังจากพาไปโรงพยาบาลเขาใช้บัตรเครดิตเพื่อชำระเงิน โรงพยาบาลบอกว่าบัตรเครดิตมีเงินไม่พอ ในที่สุดอาลีต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล เรื่องนี้ทำให้แม่ยายอารมณ์เสียมาก ชายชราที่ล้มละลาย ยังสนใจเขาอีกทำไม
Hiç bilmiyorum ki.
อาลีก็เริ่มตัดสินใจที่จะอยู่ห่างจากเขา อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาไม่มีประโยชน์แล้ว ลิซ่ามาหาเขา หน้าตาดูหมิ่น เชิญเขามาทำงานให้เธอ ปรากฏว่าหลังจากที่เขาล้มละลาย เธอวิ่งไปหาศัตรูของเขา แต่โดนปฏิเสธ ลิซ่าเกลียดเขา เลยใส่ยาในเหล้าแล้วทำให้เขาตาย วันรุ่งขึ้นเธอใช้ฐานะเป็นคู่หมั้นไปงานศพ และรับทรัพย์สินทั้งหมดจากเขา เผชิญกับคำเชิญของลิซ่า ชายชราส่งแขกกลับทันที เขาก็รู้ว่าเธอไม่ดี
击败您不安好心。
ถ้าคุณเปลี่ยนใจ ก็โทรหาฉันนะ วันรุ่งขึ้นชายชราออกไปหางานทำ ผู้สัมภาษณ์จำเขาได้ทันทีที่เห็น ชายชราเป็นไอดอลของเขา คิดว่าจะผ่านรอบสัมภาษณ์อย่างง่ายดาย ไม่คิดว่าผู้สัมภาษณ์บอกว่าบริษัทนี้รับคนเก่งอย่างเขาไม่ได้ เชิญเขาไปหาที่อื่น คราวนี้เขายังพบกับสิ่งที่ทำให้เขาเศร้า เขาเริ่มคิดว่าเขาควรไปหาลิซ่าหรือไม่ เมื่อเขาหมดหวังทนายบริษัทเก่าก็นำข่าวดีมา พอร์ตการลงทุนในต่างประเทศของเขาประสบความสำเร็จ นั่นหมายความว่าตอนนี้เขาอยู่ด้านบนอีกครั้ง ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม ไม่ผิดหรอก จำไว้ให้ดี อย่าบอกให้ใครรู้ว่าผมกลับมารวยแล้ว เข้าใจไหม นี่คือมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในตุรกีแต่เขาแสร้งทำเป็นคนจน ไม่ได้อยู่อาศัยในวิลล่าวิวทะเล 800 ตารางเมตร แต่เลือกอยู่บ้านหลังเล็ก 80 ตารางเมตร การเคยล้มละลายทำให้เขาประสบกับทุกสิ่ง สิ่งที่เรียกว่าคนไร้หัวใจ ครั้งนี้กลับมาเขาไม่ได้แจ้งทุกคน แต่ดำเนินชีวิตอย่างยากจนข้นแค้น ลูกไปหาแม่ขอให้ช่วยพ่อ ยังไงสองคนเคยเป็นสามีภรรยากัน แต่แม่ไม่เห็นด้วย ความปรารถนาเดียวของเธอคือมีชีวิตที่มีความสุขกับลูกชาย ลูกชายไปเจอแม่เลี้ยงลิซ่า ลิซ่ายังแสร้งทำเป็นซื่อ บอกว่าเธอหางานให้เขาแล้ว แต่เขาปฏิเสธ ภรรยาเก่า3คนนั่งคุยกัน กินและดื่มอย่างระเริง ไม่อยากช่วยชายชรา มีเพียงเพื่อนบ้านอายุ 80 ปีที่คิดถึงเขา บอกว่ามีชายชรารูปหล่อรวยเพิ่งย้ายมาอยู่ข้างๆ สัก 2-3 วันก็มากินข้าวด้วยกัน ชายชราก็ไม่ปฏิเสธ รักนี้บริสุทธิ์เหลือเกิน แต่เสียดายชายชราชอบแต่ผู้หญิงวัย 18 เมื่อลูกชายกลับบ้านแม่ก็ยังไม่หยุดเป็นห่วงพ่อ เขานำกีตาร์รุ่น Limited Edition ที่แม่ซื้อให้ ถ่ายรูปและโพสต์ลงเว็บไซต์ประมูล หวังว่าจะมีคนซื้อมันในราคาที่สูง วันรุ่งขึ้นมีคนใช้เงิน 5,000 ดอลลาร์เพื่อซื้อ แต่นี่คือกีตาร์โปรดของ GK ชายชราสงสัยว่าลูกชายมาทำไม ลูกตอบว่ามาเยี่ยมพ่อ ระหว่างที่พ่อไปเอาน้ำ เขาแอบเอาเงินจากการขายกีตาร์ใส่กระเป๋าพ่อ หวังว่าเงินนี้จะช่วยพ่อ โดยไม่รู้ว่าพ่อกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ไม่นานนักชายชราก็พบเงินที่ลูกชายทิ้งไว้ ไปหาลูกชายลูกเอาแต่ปฏิเสธ ชายชราบอกว่าเขาหางานทำได้แล้ว และคืนเงินให้ลูก การปรากฏตัวของลูกคือกำลังใจของพ่อแล้ว ชายชราเดินไปที่บริษัทเพื่อตามหาลิซ่า บอกว่าเขาอยากทำงานให้เธอ ลิซ่าบอกว่าเขารับงานวันนี้เลยได้ไหม เรื่องนี้ทำให้หญิงชรายืนข้างๆประหลาดใจมาก คุณมาที่นี่ทำไม ผมมาทำงาน ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม กลับไปทำงานใกล้ผู้ช่วยคนเก่าของคุณเหรอ ยังไงผมก็หางานไม่ได้ เธอเข้าใจเขาเป็นอย่างดี เขาไม่สามารถกลับไปทำงานให้ลิซ่าได้ มันต้องมีความลับบางอย่าง เธอบอกให้น้องชายตามเขาไป เธอได้รับข่าวว่าเขากลับมารวยแล้ว ทำให้เธอมองเห็นโอกาส หญิงชรามาที่บ้านที่ยากจนของเขา ถามเขาว่าเขาต้องการอะไรไหม เดี๋ยวเธอจะช่วยเขา ยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูกชาย เขาปฏิเสธความกรุณาของเธอ การล้มละลายทำให้เขารู้ว่าใจคนมันโหดร้ายขนาดไหน ชีวิตเปลี่ยนไปเสมอ สู้ๆนะ ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่ง คุณจะลุกขึ้นได้ ผมขอรับความปรารถนาดีของคุณ คืนถัดมา ชายชราเก็บสัมภาระแล้วจากไป เขาไปหาเมียเก่าอาลี บอกว่าท่อน้ำที่บ้านแตก ถามอาลีว่าให้เขาพักหนึ่งคืนได้ไหม อาลีเห็นด้วย พร้อมกันนั้นก็เตรียมโต๊ะให้เขากิน ถึงกับยอมให้ชายชราอยู่ที่นี่ชั่วคราว อาลีเชื่อในตัวเขา ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ฉันหวังว่าทุกสิ่งของคุณจะกลับมาเหมือนเดิม ชีวิตของเราสามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ หลังจากได้รับมรดกของศัตรูชายชรา ลิซ่าเหมือนปลาในน้ำ แต่เธอก็ยังไม่พอใจ ต่อหน้า เธอยังคงอยากได้คฤหาสน์เก่าที่ชายชราเคยอาศัยอยู่ คิดถึงวันเก่าๆ ตนเองและผู้หญิงหลายคนอาศัยอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน ตอนนี้ตนเองกำลังจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เธอมีความสุขมาก ตอนนี้อาลีกำลังลงมาจากชั้นบน ลิซ่าเห็นอาลีก็เยาะเย้ยด้วยเงินเดือนอันน้อยนิดของเธอ ทำงานไปทั้งชีวิตก็ไม่สามารถซื้อห้องน้ำที่นี่ได้ ฉันซื้อไม่ได้ แต่เพื่อนของฉันอาจจะซื้อได้ ใช่ไหมใครซื้อ ผมเอง